สวัสดีครับผมชาว LEANIN'TV ทุกคนเลยนะครับ ก็อยู่กับผมดีเจกราฟนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแถลงการตามชื่อคลิปเลยนะครับผมก็ สองหมื่น Subscribe แล้วครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากๆกับ สอง ล้านวิว แล้วก็ สองหมื่น Subscribe ที่ให้กันมา โอเคก็วันนี้จะมาทำการ พูดคุยกันว่าเราจะปรับปรุง Channel ไปในทิศทางใดนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ตามนี้เลยครับ เราจะลบคลิปเกมเก่าๆ แล้วก็ลบคลิปเกมที่ทำเล่นๆออก น่าสังเกตนะครับนี่จะเริ่มหายไปแล้วเห็นปะ อ่าผมทำการบล็อกเก็บไว้เป็นส่วนตัวละนะครับ แต่เดี๋ยวจะโหลดเก็บใส่ในฮาร์ดดิสก์ก่อนแล้วค่อยลบทิ้งทีหลังนะครับผมแล้วก็รายการต่างๆ ก็คาดว่าน่าจะหายไปกัน หมดเลยรวมถึงรีวิวรีวิวหนังด้วยนะครับ แล้วก็channel ของเราครับ จะปรับคุณภาพ งานนะครับ คุณภาพของงานนะครับ เพิ่มความเป็น Official ให้กับรายการต่างๆ ที่จะเข้ามาใน channel ของเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะ คงจะมีแค่รีวิวหนังอย่างเดียวละนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเส้นทางหลักของ LEANIN'TV หรือว่า Channel นี้ในชื่อ Channel ใหม่แล้วนะครับ ผมก็ หวังว่าทุกคนจะให้การตอบรับอย่างดีแล้วก็พร้อมที่จะรับชมนะครับ แล้วก็การแก้ไขอีกอย่างหนึ่งคือเราจะ ลดคำหยาบหรือว่าไม่ให้มันมีเลย หรือถ้ามีเราจะพยายามเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่าเราคงจะเก็บความเป็นตัวเองไม่อยู่แน่นอน มันต้องมีคำหยาบหลุดออกมาแน่นอน แต่เราจะเซ็นเซอร์เพื่อไม่ให้แบบว่าน้องๆที่อยากดูเปิดเสียงหรือว่าไม่อยากใส่หูฟังกลัวหูหนวกนะครับ <laughs> หรือว่ากลัวหูอื้ออยากเปิดฟังได้โดยที่มีคนรอบข้างว่าพ่อแม่อยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ก็สามารถดูได้ เราก็จะทำรีวิวหนังแบบว่า ดีๆ ให้ได้ดูกัน นะครับ แบบเป็นทางการนิดนึงนะครับ เอาคำหยาบออกไปให้ได้มากที่สุด โอเค ต่อมาเลยก็อย่างที่พูดไปว่า channel นี้เราจะทำการโละทิ้งใหม่นะ <laughs> แต่ไม่ใช่ว่าปิด channel นะครับ channel ยังอยู่เหมือนเดิม <coughs> นะครับ ยอด sub ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม คลิปเก่าๆบางคลิปอาจจะยังอยู่นะครับ แต่ว่า ตัว หลักของ channel เนี่ยจะเปลี่ยนไปเพื่อคุณภาพที่ดีแล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่มอบ สองหมื่น sub แล้วก็สองล้านวิวให้กับ Channel LEANIN'TV มานะครับ แล้วก็ติดตามมาโดยตลอดทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆ ครับผมทุกคอมเมนต์ทุกอย่าง มันเป็นแรงผลักดันทำให้ผมอยากจะสร้างสิ่งที่ดีกว่านี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับคอมพิวเตอร์ของผมก็ไม่ใช่แบบว่า ป้อมปราการหรือว่าฐานทัพอะไรที่มันแบบมีของดีๆ พร้อมที่จะสร้างสรรค์คลิปเกมดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูได้ ฉะนั้นผมก็เลยขอเลือกที่จะทำรีวิวหนังเป็นสายหลักสายกลาง แล้วก็อาจจะมีคลิปอื่นๆตามเข้ามาอีก ครับผมก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อ channel ใหม่ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ channel นี้ยังอยู่เหมือนเดิมอย่างที่พูดไป แต่ว่าเปลี่ยนชื่อ channel แล้วก็เอาคลิปเก่าๆออกนะครับผมก็เริ่มสร้างคลิปใหม่ผลงานใหม่เอาให้มันดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น <laughs> ก็ไม่ได้มีทีมงานหรือว่ามีงบมาช่วยอะไรแต่ว่า สู้ครับอยากทำครับอยากทำให้มันดีกว่านี้อยากเปลี่ยนตัวเองอยากเปลี่ยน channel ให้มันคุ้มค่ากับ สองหมื่น sub ที่ได้มาครับก็หวังว่าทุกคนจะรอชมกันนะครับผมก็เปลี่ยนชื่อรายการครับไม่ใช่รีวิวแล้วครับแต่จะเป็นอะไรนั้นรอดูชื่อ channel หลังจากที่คลิปนี้ลงแล้วก็เพจที่ข้างล่างนี้ครับคลิกเข้าไปแล้วฝากกดไลค์กันด้วยนะครับทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ไปพูดคุยและติดตามกันก็อย่าลืมพูดคุยกันที่ข้างล่างนี้ได้เหมือนกันเช่นเคยครับผมส่วนเพจเดิมก็เดี๋ยวอีกไม่เกินครึ่งเดือนก็น่าจะถูกลบไปแล้วนะครับ channel ยังอยู่นะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับใครที่ อยากชมคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์กันได้เช่นเดียวกันว่าถ้าเปลี่ยน channel ใหม่แล้วอยากให้ channel ไปในทิศทางไหนอยากให้มีอะไรที่คนปรับปรุงแก้ไขอะไรเงี้ยแต่ส่วนในเนื้อหาที่เราจะเอาเข้ามาเนี่ยรับรองว่าเข้มข้นแล้วก็เยอะแล้วก็ผ่านการประมวลผลสารสนเทศอย่างดีกว่านี้แน่นอนครับผม ครับแล้วเจอกันใหม่กับ channel ของผมครับชมใหม่ รอติดตามครับรับรองว่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับอย่าเพิ่ง unsub นะครับ แล้วเจอกันพูดอะไรไม่ค่อยออกแล้วขอบคุณมากๆครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ บาย อาจจะได้เปิดหน้าด้วยนะ <laughs>